ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำใบเสร็จซื้อในแอป NEXTO นะคะ เข้าไปกดเลือกที่เมนู3ขีดข้างบนค่ะ หลังจากนั้นเลือกที่ใบเสร็จซื้อนะคะ พอเจอเข้ามาหน้านี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กดบวกสร้างเอกสารนะคะ ใบเสร็จซื้อนะคะ วันที่ใส่ตามวันที่ที่ เราได้รับใบเสร็จได้เลยค่ะ เลขที่ใบเสร็จนะคะ ใส่ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ Invoice อ้างอิงนะคะ ให้กดตรงรูปมือตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นรายการ Invoice ของเรานะคะ ที่เราเคยทำไปนะคะ กดเพิ่มเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะขึ้น ตอนที่เราซื้อเชื่อไปนะคะ ค่ะ ก็ดูเช็คนะคะ ส่วนลดเอกสารถ้ามีนะคะ อ๋อ ในกรณีนี้ไม่มีนะคะ ส่วนลดเงินสดนะคะ ถ้ามี ก็สามารถใส่ไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะคะ ก็ให้เราเลือกนะคะว่าเราจะชำระแบบไหนนะคะ ในกรณีเราเลือกชำระเป็นแบบเงินสดค่ะ ก็ติ๊กถูกข้างบนได้เลยค่ะ ก็จะเสร็จสิ้นใบ เสร็จซื้อในแอปค่ะ